หลุดมาแล้วภาพล่าสุดนาราเคปกระเทย ตัดผมสั้นทรงผู้ชายจำแทบไม่ได้ วันนี้ 27 กันยายน 66 รายงานจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เผยชีวิตในเรือนจำสุดหดหู่ของนารา อานิวัฒน์ประทุมทิน หรือที่คุ้นหูกันในชื่อ นาราเคปกระเทย กับกฎเกณฑ์ในเรือนจำที่กดขี่และละเมิดตัวตนความเป็นผู้หญิงข้ามเพศของเธอโดยนาราถูกคุมขังมาเกือบ 7 เดือนแล้ว เผยว่าทุกคนในเรือนจำถูกบังคับให้ตัดผมทรงนักเรียนเกรียนขาวทั้ง 3 ด้านเลย โดยไม่มีการลองหวีใดๆ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าพอถูกตัดผมสั้นเหมือนกันทุกคน ผู้ชายบางคนก็จะมาเล่นแรงๆกับเธอด้วย มาแกล้งตบหัวบ้าง พูดสรรพนามว่าไอบ้าง แม้จะโดนขังรวมอยู่กับนักโทษชายคนอื่นๆ แต่ยังดีที่นาราไม่ต้องไปอาบน้ำแก้ผ้ารวมกับคนอื่นๆในที่กลางแจ้ง โดยเธออาบในบล็อกเตี้ยๆในห้องน้ำของห้องขังที่มีไว้สำหรับให้ปลดทุกข์ ซึ่งนักโทษชายคนอื่นๆก็ไม่ได้คุกคามรังเกียจเธอแต่อย่างใด อีกสิ่งหนึ่งที่เธอประสบคือ ห้ามเทคยาคุมเด็ดขาด สงวนให้เฉพาะผู้แปลงเพศและมีใบรับรองแพทย์เท่านั้น ถ้ายังไม่แปลงเพศ เรือนจำก็ไม่อนุญาตให้ทานฮอร์โมนเอสโตรเจนต่อไป การทานยาคุมหรือยาฮอร์โมนเอสโตรเจนสำคัญอย่างมากในการกดทับความเป็นชายไว้ และเพื่อคงศีรษะและความเป็นหญิงไว้กับตัวเอง โดยจะต้องทานเป็นประจำทุกวัน หากหยุดทานก็จะทำให้ร่างกายค่อยๆมีความเป็นผู้ชายมากขึ้น นาราบอกว่าหยุดทานประมาณ 1 เดือนก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าศีรษะของตัวเองมีความเป็นผู้ชายมากขึ้น เช่น หนวดกลับมาขึ้น หนาดกดำ จะมีอารมณ์ทางเพศถี่ขึ้น มัดกล้ามเนื้อชัดเจนขึ้น ยิ่งกว่านั้นในเรือนจำยังมีข้อห้ามว่าห้ามใส่ยกทรงแม้ศัลยกรรมหน้าอกแล้วก็ตาม โดยเรือนจำชาย สปอร์ตบาร์ยกทรง หรือสิ่งคล้ายกันไม่มีขายให้ผู้ต้องขังเลย และไม่สามารถนำเข้าไปด้วย นารา ซึ่งผ่านการผ่าตัดทำหน้าอกแล้ว เผยว่าตั้งแต่ถูกคุมขังไม่เคยได้ใส่ยกทรงเลย ทุกวันนี้ใส่เฉพาะเสื้อผู้ต้องขังผ้าบางๆสีน้ำตาลแค่ตัวเดียวคลุมร่างกายเท่านั้น จุกซิลิโคนสำหรับปิดหัวนมก็ไม่มีให้ใช้ ฉะนั้นการใช้ชีวิตจะลำบากและต้องระมัดระวังมากๆ แม้จะมีข้อบังคับมากมาย แต่นาราก็อยากเป็นตัวเอง โดยใช้สีทาบ้านไว้ทาเล็บ แต่งหน้าจากเครื่องสำอางเก่าพร้อมเผยว่าต้องทำทุกอย่างให้เรายังเป็นเรามากที่สุด เมื่อโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก ถึงสิทธิในเนื้อตัวและร่างกายของผู้ต้องขังในเรือนจำบางคอมเมนต์จ้วกแรงทำผิดก็ว่าไปตามผิด แต่อันนี้ทำกับเขาเหมือนไม่ใช่คนแล้ว ถ้าห้ามเทคฮอร์โมนก็ควรมีจิตแพทย์ให้นักโทษปรึกษา เรือนจำประเทศเราตกต่ำถึงขนาดนี้เลยเหรอ?